สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังส้มโอครับอ่าสวัสดี เอฟ ซี พังสมหญิงพังส้มโอครับ วันนี้พาน้องสมหญิงมาวัดป่าเจียงครับมา รับแขก ก็มาด้วยกันหลายเชือกครับ จากทีมหมู่บ้านสลาครับอ่าสมหญิงมาถอยมาสวัสดีหน่อยเร็วทักทาย เอฟ ซี หน่อยมา เบียนมาถอยไม่เอา อ่าสวัสดีทักทาย เอฟ ซี หน่อย ดังๆดังๆอีก โอเค บนสูงบนบน เยี่ยมหน่อยเยี่ยม เยี่ยม บนสูงเยี่ยมหน่อยเยี่ยมเยี่ยม โอเค ครับมาด้วยกันหลายเชือกครับวันนี้ มาด้วยกันหลายเชือกครับ ทีมงานหมู่บ้านสลาครับมา รับแขกบัดป่าเจียงครับ วันนี้ก็มาหลายเชือกครับ สมหญิงเราจะมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับ อ่ามาวันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูเพื่อนครับที่มาด้วยกันครับอ่าหวัดดีสวย บนสูงบายบายหน่อย อ่า อ่า เดี๋ยวมาดูอีกเชือกหนึ่งครับ นี่น้องวันใหม่ครับ น้องวันใหม่ครับวันนี้มาด้วยครับ น้องวันใหม่น้องวันใหม่ เนี่ยน้องวันใหม่ครับ โอ้ เต้นน่าดูเลย อ่ามาดูอีกเชือกหนึ่งครับ นี่ครับจะเป็นแม่ของวันใหม่ครับ พังทองใบครับ อืมเป็นผังทองใบครับเป็นแม่ของวันใหม่เพิ่งแยกครับผม ได้ประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับ อ่าได้มาด้วยกันครับ เดินมาพร้อมกันครับอ่ามาดูอีก สองเชือกพร้อมกัน โอ้ แม่สายฝน น้องสายฝนกับแม่กำลังนี่ แม่กำไรครับ อ้าวนี่ครับ ความน่ารักของเขา แม่กับลูกครับ สายฝนมา อันนี้ จับมือหน่อย จับมือ จับมือวะ เนี่ยเป็นแม่ของเขาครับพังกำไล ลูกสองแล้วครับ อ่าลูกที่สองเขา น้องสายฝนครับ น้องสายฝนวัดป่าเจียง อืมตัวดื้อ อ่ะ อ่ะ อ่ะดูตา ดูมือครับ อ่านี่แม่ทองใบครับ โอ้ตัวนี้อ้วนครับตัวนี้ ใหญ่ด้วยครับ ใหญ่กว่าพี่น้องสมหญิงเราครับโอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย นู่นน้องสมหญิงเราครับ มาดูอีกเชือกหนึ่งครับ อ๋อ เนี่ยครับ เจ้ารถถังครับเนี่ยครับเป็น พูนซับน้องพูนซับครับอ่าน้องลักกี้ครับเนี่ยน้องพูนซับหรือ รถถังครับ นี่ครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ โอ้กินครับกินครับ กินแบบไม่สนใจใครเลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม นี่จะมาด้วยกันครับ มาด้วยกันกี่เชือกแล้วเนี่ย หนึ่งสองสาม มาด้วยกันเจ็ดเชือกครับ มาด้วยกันเจ็ดเชือกแล้วก็ช้างอยู่ที่นี่ด้วยอีกสองเชือกครับ อ่า มาด้วยกันครับโอ้แล้วไปดูอีกสองเชือกครับ นี่ครับอีกสองเชือกครับ เงียบแล้ว
เงียบมากเลยครับ
เงียบแล้ว ได้แต่ตอนเช้าตอนบ่ายยังไม่ได้เลย ป้อมกลับบ้านได้แล้ว นี่ครับที่รับนักท่องเที่ยวเขา จะเป็นตรงนี้ครับประมาณนี้ ที่ขึ้นช้าง อันนี้จะเป็นอาหารของเขา เป็นอาหาร เป็นอาหารของช้าง แล้วก็มาดูที่ช้างเดินครับเดินรอบนะ อันนี้จะเป็นศาลาเอราวัณครับ นี่ มีช้างเยอะเลย ช้างสวยมากครับ ช้างเยอะเลย จะเป็นศาลาเอราวัณครับ ของวัดป่าอาเจียงที่เจ้าอาวาสให้ช้างตกงานมาอยู่ที่นี่ มาหารายได้พิเศษครับ ก็จะช้างเชือกไหนที่ตกงานท่านก็จะให้มาทำงานอยู่ที่นี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่านี่ครับ เป็นข้างบน ศาลาวัดป่าเจียงครับ เป็นข้างบน นี่ครับเป็นข้างบน ข้างล่างช้างก็จะเดินรอบรอบนี้นะครับ รอบศาลานี้ครับเนี่ย เดินรอบรอบนี้ครับผม เดินรอบนี้แล้วครับ เดินอยู่ข้างล่างนะครับไม่ใช่อยู่ข้างบนครับ เนี่ยจะเป็นตรงปูนนี่ครับ เป็นตรงปูนนี่ครับที่ช้างเดินครับเดินรอบศาลาเอราวัณนี่ครับ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็คนละยี่สิบบาท ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คนละห้าสิบบาท เป็นรายได้ของควานช้างตกงานครับเป็นช้างของตกงาน หลวงพ่อท่านก็จะมาให้อยู่ที่นี่ มาทุกวันก็ได้ครับ แต่สมหญิงเราจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ เพราะว่าแขกมันจะเยอะหน่อยถ้ามา วันจันทร์ถึงวันศุกร์มันจะไม่ค่อยมีแขก ช้างมันเยอะก็มันจะไม่พอกันเข็น พอได้เข็นครับ นี่ครับรอบๆศาลาเอราวัณครับ นี่ข้างบนครับนี่ข้างบนโอ้สุดยอดมากเลยครับสวยมากเลยครับ หลวงพ่อท่าน สร้างไว้ได้สวยเลยครับผม นี่ครับ นี่ท่านก็จะให้เดินรอบๆนี่ครับ รอบศาลาเอราวัณนี่ครับช้างแต่ละเชือก ถ้าได้นักท่องเที่ยวขึ้นบนหลังช้างแล้วก็จะเดินรอบนี้แล้วก็ไปอยู่ข้างหน้าได้ถ่ายรูป ศาลาเอราวัณของเขา ก็วิวเขาจะสวยมากครับผม สวยมากครับ สวยมากเลยครับ นี่จะเป็นทางเข้าของ ศาลาครับ นี่ครับนี่ ครับ สวยมากเลย สวยมากเลยครับเนี่ย นี่ ช้างจะอยู่ข้างล่างนู่นครับ ช้างก็จะอยู่ข้างล่าง นู่นครับ นะครับอืม นี่ครับ นี่เป็นน้องวันใหม่อันนี้พังกำไรนู่นสมหญิงเราจะโยกอยู่ข้างหลังครับ จะซูมให้ดูครับ อ๋อ ผมอยู่บน ศาลาเอราวัณครับ อยู่บนศาลาเอราวัณนี้ก็จะเป็นทางรอรับนักท่องเที่ยวครับ ตอนนี้เขาจะรอคิวอยู่สองเชือกครับ นี่ครับอ๋อ อ๋อนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม ก็ให้เป็นกำลังใจให้ฟาน ทำงานทำคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ